พี่มิวคะวันนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มาทำบุญวันเกิดที่นี่เป็นไง
ใช่ครับผมก็ดีใจครับผมที่เนี่ยแฟนๆมา กันเยอะมากๆเลยก็มาทำบุญร่วมกันครับ ก็มาถวายอาหารเพลแล้วก็มีถวายมีแจกพวกข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้านแถวนี้ด้วยครับผมแล้วก็แฟนๆที่มาก็แจกดอกกุหลาบไปด้วยเลยในฐานะวาเลนไทน์ย้อนหลังใช่
ทุกปีแฟนคลับจะมาเหนียวแน่นเหมือนเดิมมิวเป็นไงบ้างฮะ
ดีใจดีใจมากเลยครับ เพราะว่าก็จัดมาหลายปีแล้ว แล้วแฟนๆหลาย ๆ คนก็ยังมาให้กำลังใจกันอยู่ วันนี้ก็ได้หลวงพ่อช่วยสาดน้ำมนต์รับขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆด้วย น่ารักมากๆ
อย่างแฟนๆต่างชาติเองก็ส่ง food truck มามากมายเลย
ใช่ครับ food truck มาโอ้โหหลายคันมากๆ ก็เดี๋ยวหลังจากกิจกรรมนี้เนี่ยก็เดี๋ยวแฟนๆก็จะได้ไป enjoy กับ food truck กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือนอกจากส่ง food truck มาแล้วก็มีหลาย ๆ ชาติที่
มีโปรเจกต์
ที่มาร่วมงานกันด้วย
ใช่ใช่ใช่มา
ใช่น่ารักมาก
อย่างโปรเจกต์ที่ต่างประเทศที่แฟนๆทำให้มีมีไหมคะพี่
ๆใช่นะครับ
หมายถึงว่าโปรเจกต์ที่แบบแฟนๆต่างชาติทำให้อะไรอย่างเงี้ยมีมีมีอีกไหมคะ
ก็ไออย่างตอนที่ไปนิวยอร์กมาก็มีแบบขึ้นบิลบอร์ดด้วยครับ แล้วก็มีบิลบอร์ดของในไทยนี้ด้วย แล้วก็อีกหลายประเทศเลย ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยแฟนๆหลายๆคนอาจจะเห็นแบบพวกตุ๊กๆก็มีนะหลังๆก็เริ่มเป็นตุ๊กๆแล้วที่จะเป็นแบบเป็นป้ายวันเกิดอะไรเงี้ย
อย่างวันจริงวันจริงต้องไปเก็บโปรเจกต์ด้วยไหมคะพี่มิวตามที่ต่าง
ใช่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะจะแวะไปก่อน เพราะเดี๋ยว อีกสองวันเดี๋ยวไปมิลานแล้ว <laughs> ไปมิลานต่อ
อย่างมิวนี่เพิ่งบินกลับมาเลย
เพิ่งบินกลับมาประมาณสองวันได้ครับมาวันที่สิบห้าก็เดี๋ยวไปมิลานต่อแล้วอาทิตย์หน้า
พอพอบินกลับมาถึงก็เจองานใหญ่เลยเมื่อวาน
ใช่เกือบเป็นลมเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่า jet lag เหมือนเวลามันตรงข้ามกันระหว่างนิวยอร์กกับกรุงเทพครับก็ห่างสิบสองชั่วโมง มันเหมือนเรา ต้องมาเต้นตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ย <laughs> ก็มีวูบๆเหมือนกันเมื่อวาน
เป็นไงบ้างเมื่อวานมี moment ซึ้งๆอินอิน
ๆซึ้งไหมคะ
โอ้สนุกมากๆ แล้วก็แฟนๆ โปรเจกต์ของแฟนๆ เนี่ยก็ซึ้งเยอะมากๆ ครับผม แล้วก็เอาจริงๆ แค่แฟนๆ มาให้กำลังใจในงาน รวมทั้งใน live session ต่างๆ อะไรพวกนี้ก็ดีใจมากๆ แล้ว เพราะว่าหลายๆ คนก็ต้องมาจากต่างจังหวัดหรือมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่เขามาหาเราเราก็ดีใจมากๆ
ตลอดระยะเวลาหลายปีแฟนๆของมิวไม่เคยทิ้งมิวเลยไม่ว่ามิวจะจัดงานอะไรมาที่โอ้ยมาจอยกันตลอดเวลาเราเป็นไงบ้างในฐานะแบบว่าคนที่เรารักเรามากขนาดนี้
ผมอยากอยากบอกขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณสำหรับช่วงเวลาทุกช่วงที่ผ่านมาเลยครับทั้งคอย support ให้กำลังใจในรูปแบบต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะยังไงเลยขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ถ่ายงานไว้หลากหลายงานมากๆทั้งหนังซีรีส์ละครอะไรพวกนี้ปีนี้มันจะมีการ on air ก็ฝากติดตามด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ
อย่างเมื่อวานมีเซอร์ไพรส์ด้วยจากตุลใช่ไหมคะเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่ เมื่อวานก็เมื่อวานมีตุนมามีชาลอตมาครับชาลอตมารอบแรกแล้วก็ตุนมารอบสอง รอบแรกมีเกมพิเศษด้วยมีชอปเปอร์
อ่ามีซัปเปอร์
<laughs> ชอปเปอร์ทำงานเหนื่อยมากครับ คือปกติชอปเปอร์ก็จะเหมือนแบบตื่นกลางวันแล้วก็เล่นๆอะไรเงี้ยเมื่อวานคือพอจบรอบแรกไปกลับบ้านหลับยาวจนถึงกลางคืนเลยอ่ะน่าจะเหนื่อยจริงตอนแรกก็จะพามาวันนี้ด้วยแต่ว่าเหมือนน้องทำงานหนัก ก็เลยวันนี้ให้พักผ่อนอยู่บ้าน
แฟนคลับกรี๊ดให้เราเลยทั้งตอนชาลอตทั้งตอนตุลมาอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
ใช่ทั้งสองคนเลยครับ
moment บนบนเวทีตอนนั้นเป็นไงบ้างมิว
ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆชอบครับแล้วก็อย่างของชาลอตรอบแรกเนี่ยก็เป็นหนึ่งเพลงที่อ่ะผมได้ทำมาในช่วงปีที่แล้วแล้วน้องก็มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ในงานของน้องด้วยพอได้มาร้องด้วยกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบแต่เนื่องด้วยเหมือนเมื่อวานชาลอตติด condition เรื่องเสียงนิดหน่อยก็อยากจะฝากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องหน่อยครับผมเพราะว่าน้องก็ทำงานหนักมากๆเลยนะเสียงก็อาจจะมีแบบกุกกุกกักกักบ้าง
แล้วอย่างรอบสองนะคะที่เป็นคุณยกเค้กมา
ใช่อย่างคุณมารอบสองนี่ก็ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าเหมือนก็ตุลเพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กเหมือนกันก็คงจะเหนื่อยมากๆเราก็อยากให้นางมาก็มาให้ก็น่ารักมากๆเลย
หลายคนก็แบบรู้สึกแบบชื่นใจกับที่พี่ตุลพูดบนเวทีว่าแบบเออฝากตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยฝากตัวกับแฟนคลับเรา
ใช่น่ารักครับแต่ตอนภาษาจีนผมผมยังไม่รู้เลยแปลว่าอะไรตอนนี้ <laughs> พูดไปพูดมาเอ๊ะแปลว่าอะไรนะ <laughs> แล้วก็ยิ้มยิ้มไปก่อน
อ่ะอย่างโปรเจกต์ปีนี้ของมิวเรามีอะไรให้ติดตามกันบ้างฮะ
ก็ตอนนี้นะครับผมที่ on air อยู่ก็มีมนต์รักลูกทุ่งครับผม ก็ทางช่องสามทุกวันศุกร์เลยตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนัง ของทาง ทรู ไอ ดี ด้วยครับผมแล้วก็มีซีรีส์ของ ทรู ไอ ดี ด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครช่องวันอยู่ครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เกาหลีชื่อ Love is Like ครับถ่ายทำมาประมาณสองปีแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เลิก on air ประมาณช่วงมีนาเมษายนนี้
ก็ยังมีงานแน่นๆตลอดทั้งปีเลยให้ติดตามกัน
ใช่ ปีนี้ก็หวังว่าจะได้เริ่มขยับไปทางหนังบ้างครับผมก็มีหลายๆเรื่องที่ติดต่อมา ก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าบทค่อนข้างยากมากๆเลย น่าจะยาก น่าจะยากสุดแล้ว
เป็นแนวไหนเป็นแนวที่แบบว่า
ไม่บอกไม่ได้อะมี
สำหรับมิวมิวบอกเป็น challenge ที่ยากสุดตั้งแต่
challenge เป็น เป็นบทที่ยังไม่เคยได้รับครับแล้วก็มี skill ที่ยังไม่เคยได้ทำให้ทุกคนไม่เคยทำให้ใครดูด้วยก็หวังว่าจะได้ลองบทนี้
ค่ะพี่มิวฮะอายุสามสิบสามปียังไงบ้างคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
เราระบุอายุเลย <laughs> ก็ก็สามสิบ
อายุอะ
เออเลขเบิ้ล
สาม เลขเบิ้ลสามสิบสามปีแล้วครับผมก็หวังว่าเลขนี้จะให้โชคกับใครหลายๆคน
Welcome to Star Society.